สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนจอเจ้าปอร์ชเจ้ากบคันนี้กันนะครับผม เป็นตัว Cayenne จอเดิมๆลูกค้าก็ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ จะมีระบบ manual ตอนนี้จอก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่า ระบบ Entertainment ทั้งหลายก็ เริ่ม เลิกใช้กันแล้วนะครับ แผ่นดิสแผ่นอะไรเนี่ยเริ่มใช้กันแล้ว แล้วก็ระบบเดิมๆเขาก็ค่อนข้างจะ เก่านิดหนึ่งวันนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวจอ Android ก็จะได้หน้าเต็มแบบนี้นะครับ ไซส์เขาก็จะเท่าของเดิม แต่เราจะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น 8 นิ้วกว่า ก็จะมาทดแทนระบบเดิมๆ ทุกอย่างจะเป็นระบบสัมผัสหมด เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสำหรับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับผมสำหรับปอตัว Cayenne ปีประมาณ 2012-2013 นะครับผม เปิดมาครั้งแรกเราจะเจอหน้าเดสก์ท็อปตัวนี้นะครับผมหน้าเดสก์ท็อปเราก็สามารถเพิ่มได้ เพิ่มหน้าเดสก์ท็อปที่จะเอาแอปมาก็เหมือนกับการใช้ ในโน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเขาก็จะมีหน้า Android ด้านในให้เราเลือกใช้ เราก็สามารถ เลือก แล้วก็เอาตัวไอคอนไปวางไว้ด้านหน้า เดี๋ยวผมจะเอาตัว YouTube นะครับไปวางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปข้างหน้าเพื่อเราเลือกใช้งานง่ายๆก็สามารถเพิ่มหน้าแบบนี้ ให้เราเลือกใช้งานได้ ตัวที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับผม ตัวนี้รองรับตัว Apple CarPlay นะครับผม จะมี Apple CarPlay สามารถลิงก์กับโทรศัพท์เราได้โดยที่ไม่ต้องต่อสายนะครับ เป็นระบบไร้สาย สำหรับคนที่ชอบใช้ Apple CarPlay ดูแผนที่ซึ่งได้ความสะดวกสบายแล้วก็เป็นเรียลไทม์นะครับผม อันนี้ผมก็จะลิงก์ Apple CarPlay นะครับผม เป็น Android Auto สามารถเลือกใช้งานเวลา
มุ่งหน้าทางตะวันตก
มี
แล้วเลี้ยวซ้าย
กรณีมีการส่งไลน์มาให้ location นะครับผมก็สะดวกสบายเราไม่ต้องไป search หาในตัวหน้าจอนะครับ เราก็สามารถเปิด location แล้วก็ต่อได้เลย เขาก็จะลิงก์ auto ให้โดยที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อสายนะครับผม อันนี้คือ Android Auto นะครับผม แล้วก็สามารถเปิดเพลงไปได้สำหรับเพลงที่เรามีเพลงอยู่ใน playlist นะครับผมก็ใช้งานง่ายได้สะดวกสบายขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งกับหน้าจอเดิมๆเราก็ตัวนี้ก็ใช้เป็น display กรณีถ้าใช้งานกลางคืนแสงสว่างมัน มากเกินไปเราสามารถปิดแสงสว่างแล้วก็สามารถฟังเพลงได้นะครับ โดยการ เลื่อนแท็บลงมา สามารถ move แสงได้ก็จะเป็นหน้าจอมืดอย่างนี้นะครับผมสามารถเปิดเพลงได้ <coughs> แต่เพลงนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับเพราะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เมื่อแตะไปครั้งหนึ่งเราก็จะเป็นหน้าจอเรียกใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมออกไปดูหน้าจอด้านนอกต่อนะครับ นี่คือหน้าจอด้านนอก เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของ option ของการนำทางนะครับ ใช้ Google Map ของตัวจอเองนะครับผม ถ้าเกิดถนัดใช้จอเองด้านนอกก็สามารถเลือกใช้ผ่านหน้าจอได้ ผ่านทาง Google Map ด้านนอกนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับผม โอเค นี่ก็กลับมาเดี๋ยวกลับมาที่หน้า home เดี๋ยวเราไปดูวิทยุ ตัวนี้เป็นวิทยุที่ search เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ได้นะคะ
ชัดทุกช่องนะครับ
ขนาด
ครับผม โอเค แล้วก็รองรับ multifunction เดิมๆที่ได้มาตัวนี้ก็เป็นบลูทูธรุ่นใหม่ที่ add เก็บไว้ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ครบหมด ในการเลือกฟังนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวปิดวิทยุไปก่อน สามารถออกหน้าวิทยุตรงนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันต่อไป เดี๋ยวดูข้อมูลของตัวรถนะครับ ว่าตัวรถเขามีข้อมูลอะไรบ้าง นี่คือข้อมูลรถนะครับเราสามารถเข้าไปดูระบบของรถโดยผ่านตัวหน้าจอ Android เราจะเห็นว่ารถก็เขาจะโชว์บอกนะครับ คือระบบ CAN bus เขาจะลิงก์บอกว่ารถวิ่งมาเท่าไหร่แล้ว รถคันนี้ก็120,000กิโลนะครับผมก็จะโชว์ range ทั้งหมดตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนหน่วยได้นะครับ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ เหมือนกับตัวหน้าจอของตัวรถนะครับผมเขาก็จะ sync กัน ระบบเดิม ต่อไปเป็นระบบตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง เดี๋ยวจะเข้าเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอย ตัวนี้เป็นกล้องเดิมๆที่ติดมาจากโรงงานก็สามารถลิงก์ใช้งานได้ รวมกับตัวลิงก์ของพวงมาลัยนะครับผมก็ทำงานตัวกะระยะพวงมาลัยก็จะ หมุนตามตำแหน่งที่เราหมุนพวงมาลัย แล้วก็เซ็นเซอร์ก็จะบอกเซ็นเซอร์ด้านหน้าตอนนี้อยู่ติดกับระยะแค่ไหน ก็จะมีเซ็นเซอร์บอกนะครับผม แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะบอกหมดเมื่อมีสิ่งกีดขวางเข้ามาในระยะนะครับผม รวมตัวนี้ระบบเสียงจะเป็นระบบตัวเสียง รองรับระบบ DSP ซึ่งเขาจะมีของเล่นเยอะแยะมากมายนะครับผม ระบบ CAN bus รองรับ ระบบ CAN bus ก็รองรับทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับตัวเปิดประตูไม่ว่าเราจะเปิดประตูด้านไหน เขาจะโชว์หน้าจอรถเดี๋ยวผมเปิดประตูด้านซ้ายนะครับ ก็จะโชว์ แล้วก็ตัวนี้รองรับทั้งหมดประตูหน้าประตูหลังรวมทั้งฝากระโปรง กับฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงหลังปิดไม่สนิทเขาก็จะโชว์ที่นี่ด้านทั้งหมดนะครับ ระบบบลูทูธก็สามารถเลือกใช้จาก ตัว multifunction ได้เลยนะครับ กดมาก็จะเจอเลือกใช้บลูทูธจากนี้ได้เลย โอเคนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็รองรับตัว CAN bus ล่าสุดนะครับผม สามารถใช้งาน ได้แทนตัวจอเดิมทั้งหมด แล้วก็ฟังก์ชันก็จะเหนือกว่าจอเดิม โดยที่จะมี Android ใช้เราสามารถปัดหน้าจอได้ ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับผมก็รีวิวสั้นๆกันประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Android ของตัว Porsche รุ่นนี้นะครับผมปีประมาณ 2012-2013 นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ